โอ้โหเจ็ดบาทดูแม่งจ่าย เราต้องค่อยๆไปก็ได้อะ สี่เกมได้เจ็ดบาท อย่างเท่เลย เออกลับมาแล้วคืนมาจนได้เย็ดเข้ แบบนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยนะทุกคน พันเจ็ดแปดสิบแปด คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาละผมก็กราบสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้พี่เขือพามาอยู่ที่เกมสงกรานต์ในค่าย พี จี จัดงบมา หนึ่งพัน นะครับวันนี้อัตราการแตกเก้าสิบเปอร์เลยสงกรานต์แม่งอยู่ในเดือนเมษาเดือนนี้เกมนี้อัตราการแตกกูเห็นแต่ละวัน มาโคตรเยอะ อ่ะมาเข้ามาเกมนี้ขอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงิน ใกล้จะสงกรานต์แล้ว มาลองดูหน่อยฟรีสงกรานต์อืม วันสงกรานต์ พี จี ก็แล้วกันเนาะ เออมันยังไม่ถึงสงกรานต์นะครับอีกไม่กี่วันก็วันสงกรานต์แล้วนะครับเรามาเล่นกันก่อนเลยมาดักก่อนเลย อืมไม่รู้ว่าโดนแดกก่อนด้วยหรือเปล่านะ มาเอาสามตัวบ้าง scatter เข้าฟรีเกม เอาน่าใช่นะถ้าลุ้นอย่างนี้ แต่ก็ยังไม่เข้า แค่ได้ลุ้นนะครับ อ่ะเพื่อนๆคนไหนอยากให้รีวิวเกมไหนเล่นเกมอะไรสูตรไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ พี่เสือจัดให้ได้ทุกเกมแต่อัตราการแตกต้องเลยหกสิบนะ มีข้อแม้นะถ้าวันไหนเลยหกสิบก็จะจัดให้นะครับถ้าวันไหนไม่เลยก็เดี๋ยวหาวันที่มันเลยค่อยเล่นให้นะ แปดร้อยโดนแดกไปแล้วร้อยกว่าบาท มาเอ๊ะ เออฟีเจอร์กับฟังก์ชันเกมนี้ลืมไปหมดแล้วว่ะ มันเป็นอย่างไร เฮ้ยเกือบเข้าฟรีเกือบเข้าฟรีอีกแล้วสองรอบแล้วนะ ถ้าแตกแถวสองสามสี่มันเป็นตัวคูณ แตกซ้ำ ถึงใช้ตัวคูณได้ ใช่ปะ นี่ นี่ไงถึงเจ้าตัวคูณแถวนั้นที่มันแตกนะครับมาใช้เออฟังก์ชันฟีเจอร์ของมันก็ประมาณนี้ ในฟรีก็น่าจะไม่ต่างหรอกมั้ง แต่ตอนนี้ยังไม่เข้าเลย ไม่ได้ด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุน อย่าไปหัวร้อนนะโดนแดกก็ปล่อยมันไป เดี๋ยวมันต้องมีสักตาแหละที่เป็นของเรา แต่ตอนนี้มันผ่านมาเกือบครึ่งทางแล้วครับ ห้าร้อย สุดท้าย อย่างวะอัตราการแตกเยอะซะเปล่า แตกทุเรศทุกังมาก เฮ้ย เฮ้ย สี่ร้อย ใจคอมึงไม่ไหลเลยเหรอ โอ้คุณนึกว่าเข้าฟรีเกม เฮียสงกรานต์ สงกรานต์เล่นกูแล้ว มันต้องมีสักตาแหละที่เป็นของกูอะในสะเอานี่ไง มาเข้าเฮียเดี๋ยวเกือบเจ็ดร้อย เกินไปหัวหน้า กว่าจะเข้าเกือบเจ็ดร้อยเหลือสามร้อยสุดท้ายอะทุกคน นั่นแหละครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเงินทุน ถ้าอะไรวะมันไม่จ่ายเลยเหรอ เฮ้ย แต่มาเจ็ดบาทน่าเกลียดนะ โอ้โหเจ็ดบาทดูแม่งจ่าย โคตรน่าเกลียดอ่ะ ตอนแรกว่าจะเพิ่มเบสแต่ มันมันหัวร้อนเราต้องค่อยๆไปก็ได้อะ ฟรีเกมได้เจ็ดบาท อย่างเฮ่เลย เออกลับมาแล้วคืนมาจนได้เย็ดเข้ แบบนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยนะทุกคนพันเจ็ดแปดสิบแปด มันไม่ไหลต่อละเพื่อน ที่อัตราการแตกเก้าสิบเปอร์นะทุกคน ดูแม่งจ่ายดิ อืมเข้าฟรีเกมอีกแล้ว ขยันเข้าซะด้วย ขยันเข้าซะด้วยนะครับเออถ้าเกิดแตกตั้งแต่แรกๆมันก็จะดีหน่อยครับมันจะเก็บตัวคูณนะทุกคน ตัวคูณมันเก็บแล้วมันไม่รีนะครับ เออยูนิคอร์นสวยแต่สองตัวสามตัวเอง ไม่วายมามึงทำอะไรไม่ได้อีกหรอ ถามจริง โอ้ยตอนแรกจะหมดทำท่าทำทางได้ฟรีเกมเจ็ดบาทไปกูถอดใจเลย บอลตัวใหญ่ๆมาหมดตอนทุนน้อยๆนะครับ ใหญ่ๆเพียบ สองหนึ่งสองแปด สองหนึ่งแปดหนึ่ง สองหนึ่งเก้าสอง เอ้าไหลอีกไหม คูณยี่แปด ตัวคูณโคตรเยอะอะถ้าแม่งมาตัวใหญ่ๆสักดอกหนึ่งนะครับ ขอเป็นแบบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เก้าสิบ เจ คิว King อะ อะไรก็ได้นะครับ จังหวะนี้สวยจัดครับ เก้าร้อยหกสิบอ่ะ แว่นไม่มาแถวหนึ่งวะ แม่งเอ้ยแถวหนึ่งทำไมมึงไม่มา ร้อยสามสาม คูณสี่สิบกว่า ขอบึ้มหนึ่งดิ ที่สุดท้ายโอ้โหสามตัว มายูนิคอร์นไม่ให้กูด้วย อ่ะกำไรสองพันเท่าไหร่วันนี้สองพันสี่สี่บาทพอแล้วกูไม่ไปต่อแล้ว กูเสียวโดนแดกนะครับตอนแรกแล้วมันน่ากลัวมากโอเคนะวันนี้ สองพันสี่ พอแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปแล้วกันนะครับใครอยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาเดี๋ยวจัดการให้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน